มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการตีซี้ตีสนิทกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังอยู่กันที่บริษัทดาราวิดีโอกับงานบวงสรวงละครเรื่องอุบัติเหตุค่ะ ซึ่งกระแสละครเรื่องนี้นั้นแรงจริงๆค่ะ เพราะขณะที่ละครยังไม่ on air แต่เรตติ้งก็สูงกว่าละครที่ on air อยู่อีกนะคะเนี่ยของเขาดีจริงๆ แฟนๆก็ได้เฮกับการกลับมาประชันบทบาทกันอีกครั้งของสาวอ้ำและอ๋อม
ครับ
จากเรื่องที่แล้วก็ทุกคนชอบเรา
นาน ใช่ครับ
ทั้งคู่ในเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ก็มาเจอเรื่องอุบัติเหตุนะคะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับได้ เล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ดีใจนะคะโดยปกติเราก็สนิทกันอยู่แล้วนะคะพอมาเล่นด้วยกันคิดว่าเราเข้าขากันได้ดีมากค่ะ
ครับผม ใช่ครับ
ครับเรื่องมันต้องเป็นดราม่าป่ะครับ
ก็
มีนะก็มีนะ
มีนะเป็นดราม่าเหมือนกันครับใช่
ครับเตรียมพร้อมเตรียมตัวกันยังไงบ้างครับแต่ละคน
เต็มที่ครับผม
ก็เราเต็มที่ค่ะยังไง
คือตอนนี้บทยังไม่มาครับก็รอก่อนครับ
ค่ะ
ครับ
มีค่ะ
ใช่ผมว่าก็ต้องมีแน่นอน
เพราะว่าในบทของอ้ำก็เป็นผู้หญิงที่เอาแต่ใจตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ส่วนของเขาก็
ก็เป็นแบบว่า
เราไปทำให้เขาโกรธด้วยในเรื่อง
ใช่ใช่ครับ
เขาก็จะต้องเหมือนกับแบบว่าฉุดกระชากเราบ้างนะในเรื่องเนี้ย
ใช่ต้องมีฉุดกระชากบ้างแล้วครับผมว่า
ถ้าใครชอบแนวนี้ดูเลยค่ะ
<laughs>
อืมมีพ่อแง่แม่งอนอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้น
มีทุกอย่างค่ะในเรื่องนี้
ครับ
ทำไมพี่อ้ำถึงกลับเล่นละครอีกครั้งครับเรื่องนี้เพราะว่าหายไปเป็นปี
ก็ พักมาจริงๆแล้วบอกว่าจะพัก3 เดือนแต่จริงๆแล้วพักมา5 เดือนแล้วเพราะนั้นก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องกลับมาเล่นละครแล้วอะค่ะ
ที่เข้ามันคิดถึงหรือว่ายังไงครับหรือว่าติดใจหรือ
ถูกใจบท ก็คิดถึงก็คิดถึงอยู่แล้วนะคะแต่เวลาไม่มีแต่ตอนนี้ก็เคลียร์ได้ทุกอย่างแล้ว
ถูกใจบท
บทนี้ถูกใจอยู่แล้วค่ะเป็นบทในดวงใจอยู่แล้วค่ะ
อ้ำได้ดูของเก่า
คืออาจจะจำได้ไม่ทั้งหมดแต่รู้ว่าเรื่องนี้สนุกมากค่ะ
ครับผมพี่หยอมแล้วครับยังไงครับกับบทบาทของเราครับ
ครับ ก็ดีใจที่ได้เล่นเรื่องนี้เหมือนกันครับ
ครับจะเป็นยังไงครับ character
ของผมอะครับก็จะเป็นแบบว่ามาดนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็จะเป็นเหมือนกับว่าคู่กัดกับนางเอกเหมือนกันเพราะว่าเขาทำเรื่องให้เราแบบว่าเจ็บแค้นมากครับ ประมาณนี้ครับ
อ๋อมีหนักใจอะไรบ้างไหมคะเพราะว่าละครเรื่องนี้เคยสร้างชื่อเสียงโด่งดังมาแล้วเมื่อ 20 ปีก่อน
ไม่นะครับ คือผมไม่เอาเป็นมองเป็นความกดดันให้ตัวเองดีกว่าคือเราอย่ามาเปรียบเทียบกันเลยเพราะว่ามันเป็นคนแต่ละเวอร์ชันกันแต่ละยุคสมัยกันนะครับใช่ ก็เต็มที่ครับ
เห็นบอกว่าถึงแม้จะเคยร่วมงานกับพี่อ้ำแล้วมาร่วมงานอีกครั้งก็ยังเกรงอยู่ ตอนนี้ก็ยังเกรงอยู่หรือเปล่า
ตื่นเต้นครับใช่
<laughs> เอาก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นครับเพราะไม่ได้เจอกันนานด้วยครับ
love scene นะคะ love scene เหรอมันก็เป็นเบาๆนะมันคงต้องมีอยู่แล้วเรื่องอะนะคะแต่มันคงจะแบบ
เออ ฮะ ครับ
ไม่หนักอะไรมาก ต้องรอดูค่ะ
ต้องรอดูเหมือนกันครับ
จะเริ่มถ่ายกันวันประมาณไหนครับพี่
สิ้นเดือนนี้มั้งคะ
ครับ
อย่างนี้ว่าพี่อ้ำ
คือตอนนี้บทยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะอาจจะมีการแก้ไขเล็กน้อยเพราะว่า อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยก็อยากให้รอดูแล้วกัน
เรื่องนี้พี่อ้ำเคลียร์คิวเลยไหมครับ
หมดแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเหลือแบบอาทิตย์หนึ่งแค่วันสองวันทำงานไม่ ไม่มีปัญหากับละครค่ะ
แสดงว่าฟิตเต็มที่เพื่อละครใช่ไหมครับตอนนี้
พร้อมมากค่ะ
โอเคไหมครับอ่ะงั้นฝาก character ครับ
ฝากให้แฟนๆติดตาม
ฝากให้ชอบเรื่องนี้นะคะ อย่าคาดหวังว่าจะต้องเหมือนเวอร์ชั่นที่แล้ว เราสองคนจะพยายาม
พยายามเต็มที่ครับผม
เต็มที่ให้เล่นในเวอร์ชั่นของเราให้ทุกคนสนุกนะคะ ก็ฝากพวกเราทุกคนด้วยค่ะ
และตอนนี้ค่ะเราได้เวลาที่สุดแสนจะพิเศษจากพระเอกหนุ่มสุดหล่อของเรื่องเอาเป็นว่าอย่ารอช้าได้ไปพูดคุยกับหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์กันเลยค่ะ
ครับก็สวัสดีแฟนรายการนะครับผม
วันนี้บวงสรวงละครเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีครับวงสรวงละครก็บรรยากาศก็นักข่าวพี่ๆนักข่าวเยอะดี <laughs> ครับ
สำหรับละครเรื่องใหม่ character นี่รับเป็น
character ผมรับเป็นตัวแสดงชื่ออารุมนะครับเป็นคนที่ขยันทำงานขันแข็งเป็นเด็กกำพร้าแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเงียบขรึมเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะครับแล้วก็เป็นคนจริงจังกับการทำงานแล้วก็มาเจอนางเอกซึ่งนางเอกเนี่ยก็จะได้ขับรถชนแฟนของเราเสียชีวิตครับ
ค่ะ แล้วรู้สึกไงที่ได้มาแสดงคู่กับพี่อ้ำในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง
ดีใจครับดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
แล้วแฟนคลับนี่คือแบบว่าถึงกับเฮเลยเพราะว่าแบบว่าก็ คาดหวังว่าอยากให้พี่กลับมาเล่นกับพี่อ้ำอีกรู้สึกไง
ครับ ก็ ดีใจที่ทุกคนรอคอยนะครับที่จะกลับมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ไม่ต้องรอกันแล้วนะครับก็ได้ติดตามชมแน่นอนครับเรื่องนี้ครับ
แล้วสำหรับละครเรื่องนี้มีความยากง่ายแตกต่างจากเรื่องอื่นๆยังไงคะ
ผมว่ายากเท่าเรื่องอื่นเลยครับไม่ได้ยากกว่าหรอกครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ทำงานหนักไหมคะ
ช่วงนี้ก็ถ้าเกิดเปิดเรื่องนี้อีกก็จะเต็ม7 วันนะครับ
ตอนนี้มีผลงานอื่นๆเรื่องอื่น
ตอนนี้มีละครเรื่องชิงนางอีกเรื่องหนึ่งครับ
on air ทางช่อง
ช่อง 7ครับผม
7นะคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะเรื่องสำหรับเรื่องนั้น
เรื่องนั้นก็เล่นกับน้องรถเมย์นะครับแล้วก็
ใกล้จะปิดกล้องหรือยัง
ยังครับเพิ่งเริ่มถ่ายทำไปนิดหน่อยก็กำลังเร่งอยู่น่าจะ
อ๋อ
on air ก่อนเรื่องนี้ครับ
ค่ะแล้วสำหรับการทำงานกับพี่อ้ำในครั้งนี้แบบว่ามีแบบว่าเกรงหรือว่าจะ
ก็ยังมีเกรงอยู่บ้างนะครับยังมีเกรงอยู่บ้างใช่
เป็นไง ง่ายขึ้นง่ายขึ้นไหม ค่ะ แต่ว่าทำงานกันง่ายขึ้นไหมคะ
ผมว่าง่ายขึ้นเพราะว่าเราเคยร่วมงานกันมาแล้ว
ค่ะให้พี่อ๋อมพูดถึงผลงานที่ผ่านมาที่แบบว่าแฟนแฟนละครให้แบบว่าติดตามผลงานมาตลอดให้พูดถึงแฟนคลับนิดนึง
ก็
ค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับแล้วกันนะครับที่ติดตามผลงานผมมาตลอดทุกผลงานเลยนะครับ
ค่ะแล้วให้พี่อ๋อมฝากผลงาน
ก็อยากจะฝากละครเรื่องชิงนางก่อนนะครับก็เล่นกับน้องรถเมย์น่าจะ on air ประมาณเร็วๆนี้นะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่เพิ่งเปิดกล้องวันนี้คือเรื่องอุบัติเหตุนะครับเล่นกับคุณอ้ำก็ฝากติดตามด้วยครับผม
โอ้แม่แม่แม่ละครเรื่องอุบัติเหตุเรื่องนี้ก็ได้รวบรวมเหล่านักแสดงที่มีฝีมือการแสดงเลิศเลิศมากหน้าหลายตาเลยทีเดียวนะคะแถมยังมีนางเอกซุปตาเมืองไทยอย่างอัมพัชราภาและพระเอกสุดหล่ออย่างอ๋อมอรรคพันธ์มาแสดงอีกด้วยดารานักแสดงคนอื่นๆเขาจะรู้สึกยังไงกันบ้างไปฟังความรู้สึกกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้บวงสรวงละครเป็นไงบ้างคะบรรยากาศ
บรรยากาศเหรอคะคึกคักค่ะ แล้วก็นักแสดงคับคั่งค่ะ ก็รู้สึกอากาศร้อนนิดนึงค่ะ แต่ก็ดีค่ะ
สำหรับ character ในละครเรื่องนี้เป็นไงคะ
รับเป็น character ชื่อนนทรีค่ะ ก็เป็นแฟน เป็นคู่หมั้นของพระเอกค่ะซึ่งมี่กับอ๋อมค่อนข้างจะต้องเข้ากันเยอะนิดนึง
อืม
เพราะว่าจะรักกันมาก
อืม ค่ะ
แต่ด้วยเหตุการณ์แต่ละอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เราประสบอุบัติเหตุค่ะ แล้วก็ต้องจากเขาไป
อืม ค่ะแล้วได้แสดงกับพี่อ๋อมกับพี่อ้ำเรื่องแรกหรือเปล่าคะ
ทั้งคู่เรื่องแรกค่ะใช่ค่ะ
เรื่องแรกอื รู้สึกเป็นไงบ้างคะพูดถึง
ก็เกรงนิดนึงนะแบบเป็นพี่อ้ำอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นพี่ที่เราเคยดูการแสดงของเขามาเยอะแล้วแล้วเขาก็เป็นคนที่มีฝีมือมากค่ะแต่ว่าส่วนอ๋อมเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันก่อนหน้านี้ค่ะอาจจะเกรงน้อยลงนิดนึง
ค่ะ ค่ะ แล้ว character ในบทของชื่ออะไรนะคะ
นนทรี
นนทรีเนี่ยเป็นยังไงยากง่ายกว่าเรื่องที่ผ่านมาไหม
character ที่เล่นนะคะก็ค่อนข้างจะยากสำหรับเราค่ะเพราะมันเป็นการพลิกบทบาทนิดนึงค่ะ
ค่ะ อืม
จะเล่นเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็อ่อนโยนอ่อนหวานเป็นคนเชื่อคนง่ายค่ะเพราะฉะนั้นมันจะทำให้
อืม ค่ะ
เหตุการณ์แต่ละอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของนนทรีเนี่ยมันซับซ้อนวุ่นวายนิดนึงเพราะเราจะเป็นคนเชื่อเราไม่รู้จะเชื่อทั้งครอบครัวเชื่อเพื่อนเชื่อแฟนเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วชีวิตจริงเชื่อคนง่ายเปล่าคะ <chuckles>
เชื่ออะไรโง่ๆง่ายๆอ่ะที่มันโง่ๆอาจจะเชื่อมากเลยแล้วแบบอ้าวไม่ใช่แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของแบบอะไรที่มันต้องคิดใช้การคิดนิดนึงก็จะไม่ค่ะ
แล้วถ้าได้เข้าฉากกับพี่อ๋อมนี่มีแบบว่าหวานๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันเปล่ามีไหม
ก็ต้องคงต้องมีค่ะเล่นเป็นแฟนที่รักกันมากเลยทีเดียวค่ะก็คงต้องมีบ้างค่ะแต่ว่า
อืม ค่ะ
ด้วยความเป็นเพื่อนมี่ก็เชื่อว่ามันก็น่าจะไปได้โอเคค่ะอาจจะมีหัวเราะกิ๊กกักเขินกันนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ แล้วคิดว่าเวลาเข้าฉากกับพี่อ๋อมแล้วจะแบบว่าขอกำไรชีวิตนิดหนึ่งไหม <chuckles>
เขาขอมี่หรือเปล่าเป็นกำไรชีวิตเขานะเอ
อ๋อๆ <chuckles>
อไม่หรอกค่ะก็อ๋อมก็เป็นนักแสดง
ค่ะ
ที่มีฝีมือคนหนึ่งค่ะมี่ก็เชื่อว่า ถ้าเล่นเข้ากันเข้าฉากกันมันก็คงจะโอเคค่ะ
แล้วคิดว่าละครเรื่องนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับคนดูบ้าง
โหละครเรื่องนี้เข้มข้นมากเลยค่ะมี่ว่าข้อคิดมันคงมีทุกๆตอนที่ออกอากาศค่ะต้องติดตามดูอ่ะมันเป็นเรื่องที่มัน
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องในสังคมทุกๆวันนี้ซึ่งทุกคนสามารถเจอกับมันนะคะแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะ
ค่ะ
handle มันยังไง
ค่ะแล้วให้พี่เอมมี่ฝากผลงานละครเรื่องนี้นิดหนึ่ง
ก็ขอฝากละครเรื่องอุบัติเหตุนะคะก็เป็นละครที่มิกตั้งใจเล่นมากๆเลยนะคะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนคงจะอึ้งกับการเต็มที่ของนักแสดงของเรื่องนี้ค่ะก็ฝากละครเรื่องนี้แล้วกัน
เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อช่วงหน้าแล้วพบกันค่ะ